ศรรามพูดกับลูกสาวค่ะ ต้องบอกว่าพ่อไม่มีเงินส่งลูกได้เท่านี้ ความในใจของศรรามถึงลูกสาวค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่เป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวสุดสตรองค่ะ ล่าสุดนี้ออกมาโพสต์ถึงลูกสาวแบบนี้ หลังจากที่ส่งลูกเข้าเรียนวันแรกทำเอาหลายคนซึ้งกันหนักมาก เรื่องราวเป็นอย่างไรมาชมกันค่ะ ต้องบอกว่าเป็นซามูไรพ่อลูกอ่อนที่ดูแลลูกแบบเลี้ยงเดี่ยวชนิดที่ว่าดูแลดีด้วยล่ะค่ะทำเอาหลายคนเองก็ชื่นชมในความเป็นคุณพ่อนะคะ เพราะว่าคุณพ่อหนุ่มเองเนี่ยออกมาโพสต์กับ Instagram ครั้งแรกค่ะ โดยเป็นความในใจ บอกไปยังลูกสาวว่าป๊าป๊าไม่มีเงินทองหรืออะไรพิเศษให้หนูนะลูกป๊าป๊าคงได้แต่สนับสนุนหนูเรื่องเรียน เรื่องการศึกษาตามกำลังป๊าป๊าเชื่อว่าความรู้เป็นสิ่งสำคัญ และจะติดตัวหนูไปตลอดชีวิตสำหรับวันแรกหนูเก่งมากลูก ปรับตัวได้ดี มีสัมมาคารวะ เชื่อฟังคุณครู เล่นกับเพื่อนๆได้ไม่ร้องไห้ ไม่งองแง เท่านี้ก็เก่งแล้วนะลูก งานนี้ทำเอาหลายคนซึ้งกับโมเมนต์นี้ จนออกมาคอมเมนต์ชื่นชมกันอย่างมากมาย ทางทีมงานเองก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อและน้องด้วยค่ะ